กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะฮะกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับรายการ The Money ที วี Online นะครับผม โอเคนะครับสำหรับท่านผู้ชมคนไหนนะครับที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของช่อง The Money ที วี Online ใหม่ๆนะครับก็ ฝากกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับเพื่อมีคลิปใหม่ๆอัปเดตนะครับท่านผู้ชมจะได้ไม่พลาดนะครับผมโอเคนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็มีแอปใหม่มาแนะนำท่านผู้ชมอีกแล้วนะฮะแอปนี้นะครับเป็นแอปเล่นเกมอีกเหมือนเดิมนะฮะแต่ว่า แอปนี้นะครับค่อนข้างเล่นแล้วแบบเพลินมากนะครับก็สนุกมากนะครับแต่ว่าจะเป็นยังไงนะครับรอติดตามรายละเอียดข้างในคลิปวิดีโอกันโอเคนะครับสำหรับท่านผู้ชมคนไหนนะครับที่สนใจนะครับลิ้งดาวน์โหลดแอปอยู่ใต้ล่างคลิปเหมือนเดิมนะครับวิธีการเล่นก็ง่ายมากๆนะครับก็ให้เราสังเกตไปที่ บริเวณกลางหน้าจอตรงนี้จะจะเป็นอ่าเหรียญนะครับตรงนี้จะเป็นเหรียญนะครับสีทองนะครับตรงนี้แล้วก็ปุ่มเงินตรงนี้นะครับวิธีการเล่นนะครับก็ ให้เราแตะไปที่หน้าจอนะครับแตะตรงไหนนะครับลูกบอลสีสีชมพูตรงนี้นะครับก็จะหล่นลงมานะครับก็ ให้เราสังเกตนะครับถ้าเกิดว่าลูกบอลทั้งหมดหล่นลงมาเนี่ยนะครับลงหลุมด้านล่างตรงไหนนะครับเราก็จะได้คะแนนตรงนั้นมาเพิ่มนั่นเองนะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าลูกบอลสีชมพูนะครับหล่นลงไปตรงอ่า ถาดที่วิ่งไปวิ่งมาตรงนี้นะครับที่เขาเขียนว่าสล็อตตรงนี้นะครับ เมื่อลูกบอลหล่นลงไปนะครับปุ่มสล็อตตรงนี้นะครับก็จะทำการหมุนให้เราอัตโนมัติทันทีนะครับ ซึ่งวิธีการเล่นนะครับก็ง่ายมากๆนะฮะแล้วก็เพลินด้วยนะครับถ้าลูกบอลเนี่ยนะครับเราหมดเราต้องทำยังไงก็แค่เราดูโฆษณาเท่านั้นเองนะครับเราจะได้ลูกบอลทั้งหมดนะครับสามสิบลูกนะครับในการเล่นนะนะครับก็ประมาณนี้ นะครับตอนนี้ลูกบอลผมหมดแล้วนะครับลูกบอลสังเกตตรงไหนนะครับสังเกตตรงนี้นะลูกบอล ถ้าเกิดว่าเราจะเล่นนะครับแตะไว้ที่หน้าจอนะครับก็จะมี pop-up เด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับก็ให้เรากดดูโฆษณาตรงนี้ไปนะครับ กดดูไปเลยแล้วกันนะครับ หลังจากที่เราดูโฆษณาจบแล้วนะครับเราก็กดกากบาทออกไปได้เลยนะครับตรงนี้ นะครับลูกบอลเราก็จะถูกเพิ่มมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการเพิ่มลูกบอลนะนะครับ ตรงสล็อตตรงนี้นะครับ ถ้าเราจะดูรายละเอียดเราสามารถแตะเข้าไปนะหมุนสล็อตนั่นเองนะครับ ระบบเขาก็จะโชว์รายละเอียดขึ้นมาแบบนี้นั่นเองนะครับ ยอดคะแนนตรงนี้นะครับถามว่าเรามีไว้ทำอะไรนะครับก็มีไว้ถอนเข้า Amazon ได้ช่องทางเดียวเท่านั้นสำหรับยอดคะแนนนะครับส่วนยอด PayPal นะครับก็คือเราต้องสะสมยอดเหรียญถึงหนึ่งร้อยเหรียญนะครับเราถึงจะสามารถถอนเงินเข้าบัญชี PayPal ได้นะครับก็ประมาณนี้นะฮะ ก็ ยอดตรงนี้ล่ะต้องทำยังไงนะครับ ก็ ให้เราสังเกตดูรูปผลไม้พวกนี้นะครับ ถ้าเราสะสมผลไม้พวกนี้นะครับ ครบตามจำนวนที่เขาบอกเมื่อไหร่ เราสามารถกดถอนเงินได้เลยนะครับ ยอดถอนสูงสุดนะครับ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน ดอลลาร์นะครับ ก็ฟังดูอาจจะเวอร์ไปหน่อยนะครับ ก็ลองดูแล้วกันนะครับ ใครที่ชื่นชอบแอปแนวนี้นะครับ ก็ลอง เล่นดูแล้วกันนะครับ แต่โดยส่วนตัวแล้วผมคิดว่าแอปนี้นะครับ มันมีโอกาสที่จะเป็นไปได้ เพราะว่าการที่เราจะได้คะแนนตรงนี้มันได้ง่ายก็จริงนะครับ การที่เราสะสมยอดเงินถึง หนึ่งร้อย ดอลลาร์ มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นความเป็นไปได้ความ balance กันก็มีอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากให้ท่านผู้ชมลองเข้ามาเล่นดูแล้วกันนะครับ ก็ถือซะว่าเราเล่นสนุกๆไปแล้วกันเนาะนะครับ ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากมายนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ลงทุนอะไรอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเป็นแอปฟรีเป็นเกมฟรีนั่นเองนะครับผม ก็ประมาณนี้อาจจะเสียเวลานิดๆหน่อยๆนะครับในการเล่นแค่นั้นเองนะฮะ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับแอปนี้เป็นทางเลือกนะครับ เผื่อใครอยากจะลองเล่นนะครับ เดี๋ยวจะหาว่าเอาแอปอะไรมาแนะนำก็ไม่รู้นะครับ สำหรับท่านผู้ชมคนไหนนะครับ ที่ลองเล่นแอปนี้ไปแล้ว หรือว่ารู้จักแอปนี้แล้วนะครับ ก็ ไม่เป็นไรนะครับ หรือว่าคนไหนที่ยังไม่รู้จักนะครับ ก็ลองเข้ามาศึกษาเล่นดูแล้วกันนะครับ เผื่อมันอาจจะเป็น ช่องทางหาเงินออนไลน์อีกช่องทางหนึ่งให้กับท่านผู้ชมก็ได้นะครับ ก็ลองเข้ามาดูแล้วกันนะฮะ โอเคนะครับ ทีนี้เรามาดูวิธีการเล่นเกมนะครับ เราสามารถกด ไปที่หน้าจอรัวๆได้เลยนะครับ ลูกบอลทั้งหมด สามสิบ ลูกก็จะหล่นลงมาแบบรัวๆแบบนี้เช่นเดียวกันนะครับ ประมาณนี้นะฮะ แล้วยอดคะแนนของเราเนี่ยนะครับ ก็จะถูก เด้งขึ้นไปอย่างรวดเร็วเหมือนกันนะครับสำหรับยอดสะสมของยอดเงินนะนะครับ ก็จะเร็วเหมือนกันนะ อ่า ประมาณนี้นะครับ แบบนี้เลยแบบรัวๆอย่างนี้เลยนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างเร็วมากนะฮะ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ลูกบอลเนี่ยถ้าเกิดว่า สามสิบ ลูกเนี่ยถ้าเราเล่นหมดแล้วเราต้องทำยังไง ก็ก็จะมี pop-up เด้งขึ้นมานะครับ ก็ให้เราดูโฆษณาแค่นั้นเองนะครับ เราก็จะได้ลูกบอลสีชมพูตรงนี้นะครับ เพิ่มขึ้นมาอีก สามสิบ ลูกนั่นเองนะครับ เราก็สามารถกดเล่นได้เรื่อยๆนะครับผมอันนี้ก็ ไม่อยากให้ท่านผู้ชมพลาดนะครับผม โอเคนะครับสำหรับวิธีการเล่นนะครับ แล้วก็วิธีการถอนเงินนะครับ ก็มีรายละเอียดคร่าวๆประมาณนี้ ใครที่ยังไม่เข้าใจนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาถามใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะหากมีข้อผิดพลาดยังไงนะครับ ก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ชมไว้ณที่นี้ด้วยละกันนะครับ แล้วก็แอปนี้นะครับ ขอแนะนำไว้เป็นทางเลือกนะครับ ใครที่สนใจอยากจะลองเล่นดูนะครับ ก็ลองเข้ามาเล่นดูแล้วกันนะครับ ก็อาจจะไม่เสียหายอะไรเนาะนะครับ ก็ลอง มาเสี่ยงดูนะครับ เพราะว่าเราก็เล่นฟรีนะครับ เป็นแอปฟรีให้เราเล่นนะครับ ถือซะว่าเป็นการเล่นสนุกสนุกไปแล้วกันนะครับ ผมก็ประมาณนี้ โอเคนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับหากท่านผู้ชมชื่นชอบยังไงนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับสำหรับวิดีโอนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ